สภาผู้แทนราษฎรมีมติเลือกนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ด้วยคะแนนเสียง 311 เสียง คุ้มหรือไม่กับการได้เป็นนายกรัฐมนตรี 4 เดือน เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย 146 เสียง ภูมิใจไทยของนายอนุทินมีแค่ 68 เสียง ภูมิใจไทยนายอนุทินได้หรือเสียจากเกมการเมืองในครั้งนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง 108 CHANNEL มาคุยกันเรื่องการบ้านการเมือง เรื่องเดือดเรื่องวุ่นของสภาผู้ทรงเกียรติจากกรณีที่นายกแพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินความผิดฐานฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีคลิปเสียงสนทนานายกแพทองธารกับอังเคิลฮุนเซนทำให้นายกแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่ง แล้วเป็นภาระหน้าที่ของทุกพรรคการเมืองที่จะต้องจับขั้วเปลี่ยนข้างสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ทันทีที่ทราบผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ นายอนุทินชาญวีรกุลพรรคภูมิใจไทย ควงคู่เลขาธิการพรรคนายชัยชนกชิดชอบ ก็เดินสายรวบรวมเสียงสนับสนุนจากพรรคต่างๆ และเดินทางเข้าพบหัวหน้าพรรคประชาชนทันที ในค่ำวันที่ 29 สิงหาคม 2568 หัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่ามีอยู่ 3 เงื่อนไข และจะเอาเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาชน ในวันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2568ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็เคลื่อนไหวเช่นกัน โดยไปพบหารือกับพรรคประชาชนในวันที่ 30 สิงหาคม 2568 โดยชูนายชัยเกษมนิติสิริเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 โดยหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าจะต้องนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมพรรคประชาชน รับฟังเสียงจากกรรมการบริหารพรรค สสของพรรคและสมาชิกพรรคจะไม่ทำลับหลังพรรคประชาชนได้ประชุมปรึกษาหารือหลายวัน สุดท้ายมามีมติเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 โดยการแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน มีเงื่อนไข 5 ข้อ และทางพรรคได้คิดวิเคราะห์แล้ว เลือกคุณอนุทินชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทย สนับสนุนลงคะแนนเสียงให้เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 โดยหัวหน้าพรรคประชาชน นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิได้ลงนามใน MOA ไว้ล่วงหน้าแต่เพียงฝ่ายเดียว เพื่อเสนอไปให้คุณอนุทินชาญวีรกุลได้ลงนามตอบรับเงื่อนไขนี้ในเวลาเดียวกันทางพรรคเพื่อไทยคงจะระแคะระคายว่าพรรคประชาชนน่าจะสนับสนุนคุณอนุทิน จึงได้นำเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ท่านประธานรัฐสภาได้นัดประชุมเพื่อลงคะแนนเสียงโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ในวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ในขณะเดียวกันก็ได้มีข่าวว่าทางองคมนตรีได้มีหนังสือตีกลับหนังสือทูลเกล้าเพื่อเสนอยุบสภาโดยให้เหตุผลว่าไม่เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติและไม่เป็นไปตามกฎหมายในวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 5 สิงหาคม 2568 สภาได้เลื่อนวาระการประชุมว่าด้วยการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่จากวาระ 8 มาเป็นวาระ 1 มีการอภิปรายแสดงความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างกว้างขวางกว่าจะได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ล่วงเลยจนถึงเวลา 15 นาฬิกามีการลงมติด้วยการขานชื่อเป็นรายบุคคลในที่สุดก็ได้มีการลงคะแนนจนเสร็จสิ้นเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 20 นาทีผลปรากฏว่านายอนุทินชาญวีรกุลได้รับคะแนนเสียง 311 เสียง นายชัยเกษมนิติสิริได้รับคะแนนเสียง 152 เสียง งดออกเสียง 27 เสียง การรวมขั้วทางการเมืองเพื่อชิงคะแนนเสียงในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ในครั้งนี้ เข้มข้นชิงไหวชิงพริบ ใช้การประสานการบริหาร และใช้นิติสงครามระหว่างพรรคการเมืองอย่างน่าดูชมทีเดียวท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คนในสังคมไทยที่วิพากษ์วิจารณ์ว่านักการเมืองแย่งตำแหน่งแย่งอำนาจในขณะที่ทหารชายแดนไทยในพื้นที่สระแก้วทหารไทยต้องไปปะทะกับทหารเขมรและชาวบ้านที่ไม่ยอมถูกผลักดันออกจากพื้นที่ของไทยที่ยึดครองมานานเอาเถอะไม่ว่ายังไงบ้านเมืองเราและการเมืองของไทยมันก็มีวังวนประมาณแค่นี้แหละเราเลือกตั้งกันมาแบบนี้ได้พรรคการเมืองและนักการเมืองแบบนี้ก็ต้องว่ากันต่อไปในขณะที่พรรคประชาชนที่สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยคือนายอนุทินชาญวีรกุลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่พรรคประชาชนมีเงื่อนไขอยู่ 5 ข้อและไม่ขอเข้าร่วมเป็นฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้บริหารหรือเป็นคณะรัฐมนตรีจะอยู่เป็นฝ่ายค้านเพื่อกำกับตรวจสอบรัฐบาลให้บริหารงานและดำเนินการเป็นไปตามเงื่อนไขและต้องยุบสภาภายใน 4 เดือนเพื่อเลือกตั้งใหม่เซียนการเมืองหลายคนบอกว่าไม่เคยพบเคยเห็นการเมืองในรูปแบบนี้นั่นสิครับท่านผู้ชมเราเริ่มเห็นวิธีการคิดแบบใหม่ๆของคนรุ่นใหม่บางทีการทำในสิ่งที่ไม่เคยทำอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้พรรคประชาชนเขาก็ใจเย็นพอรอการเลือกตั้งสมัยหน้าอายุยังน้อยโอกาสการเป็นรัฐบาลโอกาสการเป็นรัฐมนตรีคงไม่ไกลเอื้อมมือขอให้เป็นรัฐบาลที่ดีมีคุณภาพเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนทำเพื่อประชาชนฝันนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมมือแล้วพรรคภูมิใจไทยล่ะนายอนุทินชาญวีรกุลจะได้อะไรจากการเป็นรัฐบาลสั้นๆ 4 เดือนจริงๆแล้วมีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อสร้างผลงานเกือบ 6 เดือนด้วยซ้ำไปกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่โอกาสของนายอนุทินคือการสร้างผลงานในการบริหารประเทศอยู่ที่การจัดวางคณะรัฐมนตรีถ้าสามารถหาผู้ที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจได้สัก 5-6 ตำแหน่งแค่ทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมในการเลือกตั้งสมัยหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มีโอกาสที่จะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นนี่คือโอกาสของการบริหารประเทศคือโอกาสของการสร้างผลงานโดยเฉพาะผลงานด้านเศรษฐกิจการสร้างงานการสร้างเงินการทำให้เศรษฐกิจรากหญ้าคนรากหญ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นลดความขัดแย้งของผู้คนในประเทศ เชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยนายเนวินชิดชอบนายอนุทินชาญวีรกุลได้เรียนรู้การเมืองจากนายทักษิณชินวัตรปรับจุดอ่อนจุดบกพร่องมาเป็นจุดแข็งซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลก็ได้มีประสบการณ์การเรียนรู้จากภาคธุรกิจเอกชนซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวและได้เรียนรู้ระบบงานราชการจากการเป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัยได้เรียนรู้การเมืองวิเคราะห์การเมืองจากนักการเมืองพรรคการเมืองที่อยู่รายล้อมรอบตัว ย่อมมองเห็นจุดอ่อนจุดแข็งนำมาประยุกต์ปรับตัวได้อีกปัญหาหนึ่งถ้าภูมิใจไทยแก้ปัญหาได้คือปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาถ้าทำให้สงบหรือแก้ปัญหานี้ได้ก็จะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นซึ่งภูมิใจไทยน่าจะทำได้ดีเพราะเมืองหลวงของภูมิใจไทยคือจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาทางแถบอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 สถานการณ์ตึงเครียดที่ผ่านมาจนกระทั่งเกิดสงคราม 5 วัน 24-28 กรกฎาคม
2568 สสภูมิใจไทย ซึ่งคลองอีสานใต้น่าจะซึมซับรับรู้ข้อมูลเชิงลึกได้เป็นอย่างดี แล้วที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกุลกับทหารกองทัพภาคที่ 2 และกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินก็เคยทำหน้าที่นี้มาก่อน นี่คือโอกาสของนายกรัฐมนตรีใหม่ ที่จะสร้างผลงานด้วยเวลาเกือบ 6 เดือน หากทำให้เศรษฐกิจของไทยดีขึ้น ลดความขัดแย้งความแตกแยกของผู้คนในประเทศ และแก้ปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาได้ มันจะเป็นโอกาสในการที่จะได้รับคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งสมัยหน้าเพิ่มขึ้น และโอกาสที่นายอนุทินชาญวีรกุลจะเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยต่อๆไป ก็ไม่ไกลเกินจริง ในส่วนของพรรคประชาชนได้อะไรจากการสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกุลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี โดยที่พรรคไม่ร่วมเข้าเป็นฝ่ายรัฐบาล มันเป็นมิติใหม่ทางการเมืองแหวกกฎกติกาในแนวคิดของการบริหารจัดการการเมืองยุคเก่า ก็ถือว่าได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของประเทศตามกลไกของการเมือง ซึ่งในเวลานี้ที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจตกต่ำและปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา จึงต้องรีบสรรหารัฐบาลโดยเร็ว มิติใหม่ของพรรคประชาชนที่สร้างเงื่อนไขโดยเปิดเผยต่อสาธารณชน มีสื่อมวลชนเป็นสักขีพยานนับเป็นเรื่องที่ดีมากๆในแนวคิดทางการเมือง อีกทั้งการลงมติของพรรคประชาชนที่จะสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เปิดโอกาสให้กรรมการบริหารพรรค สสในพรรคและสมาชิกพรรคได้ระดมความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ดีกว่าบางพรรคการเมืองที่อาศัยเพียงความคิดเห็นของเจ้าของพรรคเท่านั้นเป็นตัวชี้ขาดพรรคการเมืองแบบนี้จึงรอวันล่มสลายพรรคประชาชนก็มีโอกาสที่จะได้รับการเลือกตั้ง และเป็นรัฐบาลในโอกาสต่อไปเช่นกัน ส่วนนักการเมืองพรรคการเมืองอื่น ก็ดิ้นรนที่จะอยู่ข้างผู้ชนะต่อไป ตามวิถีการเมืองแบบไทยๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดความเห็นอย่างไรก็แสดงความรู้สึกแสดงความเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ หากบทวิเคราะห์สังเคราะห์รวบรวมข้อมูลข่าวสารความเห็นผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมากครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.